ครับพี่น้องนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ ของบรรยากาศหมอกลงพี่น้อง หมอกลงแฮงครับ เช้านี้นะครับ มาอัปเดตนะครับ เฮือนนะครับ บ่ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ทรงลักษณะนี้กำลังนะครับ ตอนเช้าๆ พี่น้องนะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ท่ามกลางหมอกหนา หมอกลงแฮงครับ <laughs> หมอกมันลงแฮงเนาะพี่น้อง หมอกแฮงอีหลีครับ แต่ว่าตะเว็นก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตะเว็นเริ่มขึ้นแล้ว หมอกก็เริ่มจางๆ หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ 7 โมงแล้ว สิ 7 โมงแล้วนะครับ ก็มาแต่ตลาดพี่น้อง มาแต่ตลาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงนะครับ สู่หม่องสู่บ่อน กลับมาพ้อกับผมนะครับ หนุ่มโกศินทร์พี่น้องทางช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร ตอนเช้าๆ นะครับ ครับมื้อนี้นะครับ ขับรถมานะครับ หมอกตกพี่น้อง หมอกลงแฮงนะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ ตอนเช้าๆ นะครับ หมอก โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ หมอกลงแฮงอีหลีพี่น้อง เลี้ยวเข้าไป เลี้ยวไปไกลๆ พี่น้องเห็นบ่นะครับ หมอกสุดยอดเลยนะครับ สำหรับเช้านี้เนาะ ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องนะครับ นี่ครับ หมอกครับ หมอกลงแฮงอีหลีพี่น้อง มื้อเช้านี่แฮงกว่านี้นะครับ ตอนนี้มันกะอยากซาๆ แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กะ 6 โมงครึ่งนะครับ 6 โมงเช้านะครับ 6 โมงครึ่งเนาะ เนี่ย แต่ว่าก็ยังเห็นอยู่นะครับ สุดยอด สุดยอดของหมอกพี่น้องเอ้ย หมอกหลายครับ หมอกหลาย พี่น้องเห็นบ่สังกะรี สังกะรีออกมาครับมื้อนี้ครับ ผมใส่เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับ สังกะรีครับ เห็นบ่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ หลายอีหลีพี่น้อง ออกมาบ่หมดครับ สำหรับสังกะรีเนาะ อยู่ที่พักสงฆ์หนองอ้อครับ ที่พักสงฆ์ของเจ้าคณะตำบลดงเย็นนะครับ ยามมื้อเช้าออกมาหนทาง อันละมื้อก็รถเหยียบพี่น้อง รถทับ มันหลายๆ รถบางคันนะครับ คนนอกพื้นที่บ่ฮู้นะครับ มาฮอดใกล้ๆ บ่ผ่อนนะครับ มันแล่นข้ามทางจังซี่เนาะนะครับ กะทับมันตาย เหยียบมันตายนะครับ พี่น้องนะครับ หมอก หมอกแฮงพี่น้องมื้อนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าอย่างฝนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะนะครับ แต่ว่าหมอกแฮงอีหลีพี่น้อง หรือว่าฝนสิหมดก็ยังบ่ฮู้นะครับ เนื่องจากเมื่อวานมันตกเนาะนะครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อคืนตก เช้าวานนี้ก็ตก แต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ตก ทำท่าสิตกก็บ่ตกพี่น้องนะครับ ฝนมาเช้านี้ก็เลยมีหมอกนะครับ ขาวๆ นะครับ แม่นหมอกทั้งนั้นนะครับ หมอกหลายอีหลีพี่น้อง มุกดาหารบ้านข้อย มีหมอกพี่น้องนะ อยู่เทิงสะพานห้วยบักอีครับ หมอกแฮงครับ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นอากาศดีนะครับ คล้ายๆกับน้ำหนาวเลยพี่น้อง คล้ายๆกับหน้าหนาวเลยนะครับ หรือว่าฝนสิหมดแล้วก็ยังบ่ฮู้นะครับหรือว่าฝนสิหมดมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วบ่นะครับหมอกลงนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ กับหน้าหนาว หรือว่าฝนสิตกแห้ง อันนี้ก็ยังบ่ฮู้นะครับแต่ว่าหมอกมันแห้งนะครับ ตามถนนหนทางนะครับเห็นบ่นะครับ ตามที่จริงแล้ว เดี๋ยวไปไกลๆนี่ทัศนวิสัยมันจะดีกว่านี้ อันนี้ มีแต่หมอกครับ หมอกแห้งพี่น้อง ติดตามเบิ่งนะครับว่าฝนสิตกบ่หรือว่ามันสิแดดนะครับ มันเป็นหมอกลงจังซี่เนาะพี่น้อง นะครับบ่เกิน7มื้อครับ บ่เกิน7มื้อนะครับถ้าว่าฝนก็ดีนะครับถ้าว่าแดดก็แดดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หมอกลงจังซี่นะครับ หมอกแน่นอนขนาดพี่น้องนะครับหมอกหลาย หมอกลงแห้งครับ ฮอดบ้านแล้วนะครับ ฮอดเฮือนแล้ว หมอกก็ยังตกอยู่พี่น้อง ครับพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับผม คลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ